เมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรไอ้เมื่อกี้ร้องอะไรกันเมื่อกี้อะเพราะดี
สาวนี้คือมาใจใจเนาะโอ้ยเนาะแลใจผู้เบาแน่เสียงตาหน่อยคอยยิ้มให้คอยช่วยแน่ระวังไว้แน่ผู้เบาให้ดูดูบ่เจ็บคอยก็นั่งเล่นกาแฟเฟสบายโอ้ยแลคอยไปไปเด้อถ้าว่าคอยในเล่มลีละเด้อสดไทยก็เรื่องเธอเธอไม่สวย สวยแล้ว คอยบอกเกี่ยวเลยบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนอันตรายออกมาท้องแล้วมาเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับแต่ออกมาท้องเกือบไปนอนบ้านเรา ออกมาเจ็บเบาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสือเขามายิ้มให้
เออ
ผู้บ่าวจับได้คอยเอาไว้โตทันเมาสิเมาสิเมามาโตเข้าเพียวเพียวเกิดเกิดไปเดียวไปละเสียวสันหลังทำเป็นจะเป็นตะกังกะแน่นอนน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าตาอย่า
เออ
อย่าไปเล่นกับคนอื่น
เออ
เอ
ขอบคุณขอบคุณเก่งมาก สุดยอด
เสื้อขาวนี่ร้องเสื้อขาวเป็นผู้นำนะ
นะเมื่อกี้
ขาว
ใน
ติดนะ
ในเพลงเขาบอกว่าอะไรนะ
เพลงเพลงเพลงอะไร
โอ้โห ทานทานด้วยกันนะ
ไปแล้วเพลงอะไรนะ
จำได้แต่ว่าเพราะว่าผู้ผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มใส่วิเราเสื้อขาวพอดี
เสื้อขาว ก็เลยลด
เด็กๆเนาะน่ารัก เรามาที่วัดพระบาทเบอร์เวิร์นปลาเนี่ยค่ะ อ่ามาปะตุปะตะมา อากาศกำลังเย็นๆสบายนะคะ ช่วงนี้ นี่เราสนใจมากเลยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยที่เนี่ยหนุ่มเสื้อขาวเนี่ยออฟเนี่ยเขาร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้เขาร้องเองนะแต่งเองเหรอคะโอ้โห
เออเหรอ
แล้วผู้สาวเสื้อขาวมายิ้มใส่ในใครเนี่ย
เป็นยังไงคนไหนอะเสื้อสาวเสื้อขาว
โอ้
เออเออเขามีผู้สาวไหมล่ะ
มีไหม
เขาต้องชอบ
มีครับ
หน้า
เมษาครับ
เหรอชื่อเมษาด้วย
อ๋อ
เมษาใส่เสื้อขาวใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใส่ใส่เสื้อนักเรียนใช่ไหมเมษาใส่เสื้อนักเรียนเสื้อขาวใช่ไหม
อ๋อ
เออเมษาเมษา
แต่งเองร้องเองแล้วเพื่อนก็ร้องได้ด้วยโอ
โอ้ลูกอืม
เออสาวเสื้อ้ขาวสาวเสื้อขาว
อะอะอะ
ที่มา
อะขอให้เจริญเจริญนะ
นะ
ขอให้โตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย
ขอให้เป็นนักร้องนักร้อง
โอ
อ๋ออยากเป็นนักร้องเออมีแววไหม
้อยากเป็นนี่มีแววแล้วแต่งเพลงได้ก่อน
อ๋อ
หรือออฟหนุ่มเสื้อขาว
ไอ้ป้าสองยกมือ
หลงรักสาวเสื้อขาว โอ้โห
เออเออไงเออไป
สาวเสื้อขาวก็สาวสาวนักเรียนใส่เสื้อขาวนั่นแหละ
ป้าสองมาเลย
อ๋อชื่อเมษา
อะ
อ๋อเสื้อ
ไป
เสื้อของเมษาใส่สีขาว
หากินข้าวไป